ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ให้การที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงคุณให้การ ใส่ร้ายบริษัทอะไรบริษัทอันเนี้ยคุณโดนนะครับข้อหาให้การเท็จ คุณโดนข้อหาให้การเท็จส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับที่ตั้งนะครับข้อหานี้ถามว่าจะโดนอะไรไหมรอได้เลยครับ157เพราะตอนนี้นะครับ คนที่ให้ข้อมูลกับ DSI คืออะไรครับคือ นะครับคนที่ให้ข้อมูลกับ DSI คืออะไรครับ คือ นะครับสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ซึ่งแน่นอนครับตอนนี้ทนายวิฑูรย์ได้ดำเนินคดีกับสำนักงานเศรษฐกิจการคลังแล้วในฐานะที่การ ให้ข้อมูลเท็จ และนะครับกลั่นแกล้งให้คนอื่นได้รับโทษทางอาญา นะครับเพราะ DSI บอกว่าที่ต้องแจ้งข้อหานี้เพราะ ได้ข้อมูลจากสำนักงานเศรษฐกิจการคลังมา เอาง่ายๆ DSI นะครับใช้ดุลยพินิจตามเศรษฐกิจการคลังก็โยนขี้ ไปให้สำนักงานเศรษฐกิจการคลังง่ายๆมึงรับไป มึงเป็นคนบอกกูกูเลยออกแจ้งข้อหานี้ แวะมาส่งกำลังใจผู้สาวพิบูลรักจ้าสวัสดีครับ คือประมาณว่าวันนี้ ถูกต้องไหมกูไม่มีข้อมูลกูไม่มีหลักฐานกูไม่มีในระบบนะครับแต่กูจะต้องแจ้งข้อหาแชร์ลูกโซ่ได้พอดีเลยสำนักงานเศรษฐกิจการคลังมึงมาให้ข้อมูลแบบนี้กูก็เอาข้อมูลตรงนี้ไปแจ้งข้อหา นะครับสำนักงานเศรษฐกิจการคลังซวยไปครับ ซวยไปครับ ซวยไปนะช่วยไม่ได้ นะ และทนายวิฑูรย์ก็จัดเรียบร้อยแล้วครับ มันค่ะ นะครับ ยังไม่หมดแค่นั้นยังไม่หมดแค่นั้นนะครับเตรียมตัวนะครับแล้วผมบอกเลย DSI ก็เตรียมตัว ตอนนี้นะครับผมบอกเลยครับจักรวาลดิไอคอนเนี่ยเราติดตามกันไปเรื่อยๆติดตามกันไปเรื่อยนะครับ คือที่ติดตามเนี่ยนะครับไม่ได้ติดตามเรื่องของบริษัทดิไอคอนไม่ได้บอสนะเพราะบอสเนี่ยรอเวลาออกจากคุกอยู่แล้วนะครับรอเวลาทุกอย่างอยู่แล้วถูกต้องไหมสบายแล้วชิวๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องหลักฐานอะไรเนี่ยผมว่าชิวๆแล้ว แต่เรามาดูอย่างนี้ดีฝ่า นะครับใครจะโดนดำเนินคดีอีก จากกรณีของดิไอคอนเนี่ยใครจะโดนดำเนินคดีอีกตอนนี้ใครไปแล้วทนายตั้มไปเรียบร้อยแล้วกิตอนงเรียบร้อยแล้วถูกต้องไหมเอกสายไหมเรียบร้อยแล้ว ใครอ่ะ ฟิล์มโดนออกหมายเรียกแล้ว แล้วจะมีใครต่อไปอีก ทนายที่บอกว่าเป็นแชร์ลูกโซ่ตอนนี้เงียบไปไม่ถึงไหนคุยเก่งคุณสามารถก็เรียบร้อยแล้วถูกต้องไหมฮะ รอว่าใครจะโดนกันอีกนะครับ นะครับและอย่าลืมนะครับอย่าเพิ่งชะล่าใจไป ไอ้ทนายหิวแสงต่างๆไอ้สื่อไอ้คนที่ไปออกรายการช่วงแรกๆนะครับที่ไปพูดถึงดิไอคอนว่าผิดอย่างนั้นผิดอย่างนี้แชร์ลูกโซ่อย่างนั้นแชร์ลูกโซ่อย่างนี้ทำธุรกิจขายตรงผิดอย่างงู้นอย่างนี้ไอ้สื่อต่างๆเตรียมตัวเอาไว้นะครับเตรียมตัวเอาไว้นะครับ จะดูจักรวาลดิไอคอนนะครับของฝันรับปีใหม่นะครับดูเอาไว้และที่สำคัญตอนนี้นะครับไปขยายถึงนู่นเลยครับนะครับจากดิไอคอนไปถึงสามารถถูกต้องไหมสามารถขยายไปไหนครับ สามารถขยายไปถึงหวานใจรองอดีตนายกรัฐมนตรี <laughs> เดี๋ยวนะครับสามารถจะพาเข้าป่า สามารถเนี่ยกำลังจะพาเข้าป่านะครับเข้าป่า ออกทะเล นะครับเดี๋ยวสามารถเนี่ยนะครับสามารถเนี่ยจะพาไปออกทะเลไปเข้าป่าไป ตึกสูงๆ <laughs> ไปหมดในกันเนี่ยนะครับไปเขากระโดงนะไปสปก.ไป เขาใหญ่ ไปทับลานโอ้สามารถพาไป เขาเรียกว่าอะไรตีตั๋ว นะครับจากดิไอคอนไปได้หลายทางไปบ้านป่าก็ได้นะครับเข้าป่าไปก็ได้นะครับเข้าทะเลก็ได้นะครับไปเขาใหญ่ก็ได้ ไปเขากระโดงก็ได้นะไปทับลานก็ได้โอ้ไปได้เยอะ นะไปภูเก็ตอย่างเงี้ยนะครับยังมีค่ะที่ยังไม่ถูกนะครับที่ออกข่าววันแรกๆประกาศให้สมาชิกดิไอคอนออกมาแจ้งความไม่งั้นจะโดนข้อหาคิด เอกบอกแล้วนักข่าวว่าจะให้ของฝันปีใหม่ไอคอน เอกบอกนักข่าวว่าจะให้ของฝันปีใหม่ไอคอนให้มาเลยครับคุณแป๊วพาว้าวจะให้เรื่องอะไรครับ จะให้เรื่องอะไรครับ จะให้ได้อะไรครับเรื่องของหมิ่นประมาทเหรอก็แจ้งมาดิ จะได้โดนอีกดอกหนึ่ง จะได้โดนอีกดอกหนึ่ง นะครับ นะ ก็รออยู่แหม รีบๆให้หน่อย จะให้เรื่องอะไรครับมีแต่ว่าดิไอคอนดิจะให้คดีเพิ่ม คุณเอกสายใหม่เพิ่มมาดิ อย่าลืมนะคดีที่คุณเอกสายใหม่เพิ่มน่ะ คดีที่คุณเอกสายใหม่โดนตอนนี้คือเจ้าหน้าที่เป็นคนแจ้งนะ เจ้าหน้าที่เป็นคนแจ้งนะ แต่ดิไอคอนยังไม่ได้แจ้งนะครับ เดี๋ยวดิไอคอนจะต้องแจ้งเพิ่มอีกครับ หมิ่นประมาท ทำให้เสียหาย ใส่ฟาร์มโอ้เยอะแยะครับ เยอะแยะครับ อยากรู้เหมือนกันค่ะ นะก็บอกแล้วไงว่ากันไปตามข้อมูลว่ากันไปตามหลักฐานนะครับ รอชมกันเขาเรียกว่าอะไรวะจักรวาลดิไอคอนเนี่ยมันกำลังแยกออกไปอะไรกันไปนะครับแล้วก็ตอนนี้จักรวาลอะไรอ่ะจักรวาลเขากระโดง นะครับจักรวาลเขากระโดงเนี่ยก็กำลังจะแยกออกไปอีกแล้วจักรวาลเขากระโดงเนี่ยนะครับไป จากเขากระโดง กลายเป็นค่ายทหารอีกแล้ว กลายเป็นค่ายทหารอีกแล้วและบอกได้เลยครับจักรวาลเขากระโดงนะครับงานนี้นะครับเจ้าหน้าที่รัฐนะครับเตรียมดำเนินคดีอีกครับนะครับบอกได้เลยครับตอนนี้นะครับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะร้างบางเจ้าหน้าที่รัฐหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ เพราะเรื่องของเขากระโดงเนี่ยวันจันทร์นี้นะครับวันจันทร์นี้นะครับทนายอั๋นนะครับจะไปยื่นโนติสเห็นเนี่ยตามข้อมูลเนี่ยสองที่หนึ่งก็คือยื่นโนติสที่การรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับให้ดำเนินการฟ้องขับไล่นะครับ คนที่อยู่ในบริเวณ 5,000 กับ 83 ไร่ยื่นโนติส ถ้าการรถไฟแห่งประเทศไทยไม่ทำภายใน30 วัน ก็จะดำเนินคดีกับผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยกระทรวงคมนาคมนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับในมาตรา157นะครับและนะครับก็จะไปยื่นโนติส ให้กับนายกรัฐมนตรีที่ชื่ออุ๊งอิงแพทองธารชินวัตรให้สั่ง ให้กระทรวงคมนาคมนะครับ ทำการฟ้องขับไล่คนที่อยู่ในบริเวณเขากระโดงถ้านายกรัฐมนตรีไม่ทำก็157นายกอีก <laughs> งานนี้บอกได้เลย บันเทิงครับบันเทิง ขอบคุณคุณสนธิที่พูดเรื่องเขากระโดง คุณสนธิพูดเรื่องเขากระโดงหรือว่าจริงๆต้องขอบคุณทนายอั๋น เพราะเรื่องเขากระโดงคนที่ตามมาตลอดเวลาคือทนายอั๋นนะไม่ใช่สนธินะคุณสนธิเพิ่งจะมาพูดตอนนี้ สื่อเพิ่งจะมาพูดตอนนี้ แต่ทนายอั๋นนะมีการดำเนินคดีมามีการฟ้องร้องมามีการติดตามมามีการลงพื้นที่มาอะไรมา ทนายอั๋นนะครับที่เป็นคนดำเนินการเรื่องนี้ทนายอั๋นนะครับที่เป็นคนเปิดเรื่องนี้ไม่ใช่สนธิครับ นะครับ ลองไปดูครับ ทนายอั๋นสู้มาตั้งแต่กี่ปี ทนายอั๋นสู้จนอนุทินฟ้องทนายอั๋นน่ะ และผมก็บอกเลยนะครับว่าเรื่องของเขากระโดงน่ะนะครับ ให้เครดิตทนายอั๋นครับผมและผมบอกเลยครับว่าเขากระโดงนะครับถ้าสื่อหลักต่างๆช่วยกันพูด นะครับ นะครับ ถ้าสื่อต่างๆนะช่วยกันพูด ช่วยกันเอามานำเสนอ ช่วยกันเขาเรียกว่าอะไรติดตาม เหมือนกับติดตามคดีทนายตั้มเหมือนกับติดตามคดีดิไอคอนนำเสนอเหมือนกับนำเสนอคดีดิไอคอนเนี่ยนำเสนอเหมือนกับเสนอข่าวทนายตั้มเนี่ยนำเสนอเหมือนเสนอสามารถเนี่ยป่านเนี้ยเราได้เขากระโดงกลับคืนมาแล้ว แต่ตอนเนี้ยสื่อเพิ่งจะพูดเพราะอะไรครับ เรื่องเริ่มดัง ประชาชนเริ่มออกมาพูดกันออกมาถามกันมาอะไรกันอ้าวสื่อเห็นผลประโยชน์แล้วเว้ยเฮ้ยกูกำลังจะนี่แล้วเว้ยกำลังจะสุกงอมแล้ว กูมางับเอาด้วย เอาผลงานด้วยอะไรด้วย ถูกต้องไหมครับ สื่อต่างๆครับ ถ้ามันช่วยกันนะครับ ป่านนี้นะครับ ทุกช่องนี่ครับ เปิดไปที่ไหนก็เขากระโดง เขากระโดง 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 เขากระโดงอ่ะอาทิตย์